วัสดีครับสำหรับเช้านี้ก็จะพามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ของพี่ M70 ของเรานะครับ เป็นคูโบต้า ตอนนี้ก็ได้ซื้อน้ำมันมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยเนาะไป เราก็ใช้งานมานะครับเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบนะครับ หรือว่าตามความเหมาะสม ถ้า M70 ก็จะใช้น้ำมันเครื่องประมาณ 11 ลิตรนะครับ อันนี้แกลลอนละ 6 ลิตร 2 แกลลอนก็จะเป็น 12 ลิตร แล้วก็เหลืออีก 1 ลิตร เราก็จะใส่ไส้กรองกรองเปียกข้างในตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ น้ำมันเครื่องแล้วก็ตัวนี้เป็นกรอง น้ำมันเครื่องนะครับ ให้ดู ตัวนี้นะครับกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็อันนี้ของแท้นะครับ ซื้อจากศูนย์เลย บล็อก ไว้ถอด ไอ้ ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงที่ถ่ายน้ำมันแล้วก็ ผมซื้อนี้มาด้วยนะครับ ซื้อไอ้ ประเกนใส่ข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่ตรงที่ถอดไอ้ตรง ที่ระบายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าเหมือนมันจะซึม ซึมนิดนึงก็ต้องซื้อประเก็นมาเปลี่ยนตามกาลเวลา แล้วก็ ซื้อฝา ปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันซึมออกมานะครับ ฝาน่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ตามการใช้งานก็ซื้อฝามาเปลี่ยนไม่แพงนะครับ ฝาตัวนี้น่าจะประมาณ150 บาท หรือว่า80 บาทจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ กรองจะอยู่ตรงนี้นะครับ กรองจะอยู่ตรงนี้ อันที่จริงเนี่ยผมซื้อที่ถอดกรองมามี2อันนะจะเป็นที่ประกับตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บนึง นี่นะครับนี่ เป็นที่ถอดสำหรับถอดกรองตรงนี้นะครับ กรองน้ำมันเครื่อง อันนี้นะครับมันใส่เข้าไปแบบนี้มันใส่ไม่ได้มันใส่ยากนะครับ เนื่องจากของ M70 เนี่ยเขาจะทำมาไม่เหมือน <laughs> รุ่นอื่นเขานะครับ แต่เป็นพวก M95 นะหรือรุ่นอื่นที่มันจะเป็นแบบ ตั้งออกมาข้างนอกแล้วนี่ใส่ประกับตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับ แบบที่เป็น โซ่แบบนี้คล้องใส่ข้างในแล้วก็ เดี๋ยวทำให้ดูครับ เราอย่างตอนแรกเราก็ต้องไปถอดเอาน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับทำมา ที่ ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่นะครับ2ตัวจะอยู่2ตัวนี้ เวลาขานออกมา <laughs> มันจะตรงกับคานหน้าพอดีครับนี่ แหม คนออกแบบนี่สุดยอดจริงครับ มันจะตรงเลยนะครับ มันจะไม่ตกใส่พื้นตรงนี้นะครับไปลองทำดูครับ ตอนนี้ก็ทำการ เปิดออกเรียบร้อยเนี่ยครับ มัน <laughs> ก็จะตกมาใส่คานหน้าแบบนี้พอดีเลย มันก็จะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับเอาเลย ตามสภาพ โอเค ตอนนี้ก็มันเครื่องก็ใกล้จะหมดนะครับ ก็ได้ถอดฝาตรงนี้ไปแล้วโอเค ทีนี้ก็จะมาถอดกรอง เดี๋ยวมีมือจับแป๊บนึงนะครับโอเค โอ้อ้าวอะไรครับเอ่ยอะไรเอ่ย โอ้ย น่าจะเป็นหนูนะครับ ดูสภาพแล้ว นี่แหละครับ ถ้ารถจอดแล้วไม่ได้ใช้งานก็ต้องดูดีๆนะฮะ ถ้ากัดสายไฟนะยุ่งนะครับ พยายามสตาร์ทเครื่องบ่อยๆ แล้วก็ แต่นี้ไม่ค่อยได้ใช้งานก็เลยจอดไว้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราทำการถอดกรองเปียกก็คือถอดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่ไม่มีคนจับโทรศัพท์ถ่ายให้ เดี๋ยวทำการหมุนออกก่อนเนาะ โอเคครับ นี่ฮะ เมื่อเราถอดออกมาแล้วก็ สภาพข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูก่อนว่า คือสภาพไม่ต้องพูดถึงครับ น้ำมัน เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย อันนี้ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เราต้องดูอะ พยายามดูนะครับ โอ้ เป็นดิน เป็น ตรงนี้ต้องไปเอาไปทำความสะอาด แล้วก็เติมน้ำมันใส่นะครับ ประมาณลิตรหนึ่งเนาะ โอเคครับผม ไป โอ้ อันนี้ไม่ได้ดูสักทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพอดีกำลังจะถอด เมื่อกี้นี่ผมกำลังจะถอดกรองตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้มาจับสายไฟตรงนี้แหละ แล้วมันมีเสียงช็อตปั๊บขึ้นมา ก็เลยถอดออกดูนะครับ ถอดรื้อดูว่ามันเป็นคืออะไร แล้วทีนี้นะฮะ มาดูตรงนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะฮะ สายไฟแตกนะครับ นี่แหละคือปัญหาที่เราทำเองแล้วเราก็จะได้เจอนะครับ เราก็จะได้พบว่ามันมีปัญหาอะไร เป็นปัญหาอะไรบ้างนะครับ นะครับ ถ้ามันแตกแบบนี้เราจะเปลี่ยนก็ได้ หรือว่าเราจะเอาเทปดำพันพันพัน แล้วก็หาอะไรรองก่อนก็ได้นะครับ โอเค ผมก็จะพันนี่เลยนะครับ มันสปาร์กกับตัวรถนะ ตรงนี้มันเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วทีนี้สายดีขั้วลบมันนะครับ มันก็จะติดกับรถอยู่แล้วนะครับ มันพอดีมันกระทบกับรถมันก็จะช็อตนะครับ นี่มันต่อมาใส่แบต เอ้ย ไม่ใช่ ใส่ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาผ้าเทปดำพันตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ หลังจากที่มันช็อตแล้วก็พันมาไว้หนาๆนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็จะถอดกรองน้ำมันเครื่อง ถอดยากมากครับ รุ่นนี้ คือมันติดข้างล่างตรงนี้ครับ มันไม่สามารถที่จะเข้าได้อะแต่ว่าพี่หมูลองดึงลงเจนี่ถอดได้อยู่นะครับ แต่ว่าถอดยากเนาะ ไม่เหมือนรุ่นที่แบบตั้งออกมา M95 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะหลุดออกแล้วนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวใช้มือถอดลองดูนะครับ มันจะติดข้างล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างบนก็ติด แน่นจริง บอกเลยว่าแน่นจริง ติดตรงนี้ด้วยนะครับ ติดกรอง โอเค ทำยากนะครับ ถอดยากแต่ถอดได้ โอ้ หนักมากเลย ประมาณนี้ครับ หนักมากเลย สงสัยน่าจะ น่าจะแบบเปื้อนนะครับ หมายถึงว่าพวกเศษอะไรน่าจะเต็มข้างในอะ เพราะมันหนักมากเลย โอเคนะครับ เอา นี่คือกรองใหม่ คนละเรื่อง <laughs> นะครับ แล้วก็จะเอาขันเข้าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แป๊บหนึ่ง แกะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่กรองใหม่นะครับ ก็จะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบน ก็คือไว้ดักพวกเศษเหล็กนะครับ เดี๋ยวพี่หมูก็จะเอาน้ำมันเครื่องนิดนึงอยู่ตรงนี้ ทา โอเค ไป เข้ายากมากเลยรุ่นนี้ออกแบบมา <laughs> สุดยอดมากครับ ล็อกแล้ว หายละ โอเค หมุนเข้าเลยครับ เอาให้พอ ตึงๆมือนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะเติมน้ำมันเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกรวยนะครับ กรวยสั่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ <laughs> ใส่ตรงนี้นะครับ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไป โอเคไป เติมไป 11 ลิตรนะครับ จัดไปเลยนะ ไป เอ้า เอา <laughs> พอดีผมลืมปิดข้างล่าง ต้องปิดข้างล่างก่อนนะครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนซื้อไอ้แหวนมาเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าแหวนตัวเดิมนั้นน้ำมันมันหยดออกแล้วนะครับ มันน่าจะแบบว่าน้ำมันหยดออกนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนแหวนตัวใหม่นะครับ แก้ปัญหาไปเรื่อยๆครับผม ใช้งานตามสภาพการใช้งานครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดตรงนี้นะครับ หม้อกรองแล้วก็เราก็เอาใส่ แล้วก็เติมน้ำมันใส่ตรงนี้นะครับ น้ำมันเครื่องนะฮะ ประมาณ 1 ลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลย เราเติม 1 ลิตรปุ๊บแล้วก็ คว้านให้มันลงไปอยู่ข้างล่างนิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็จะไปประกอบใส่ที่เดิมตรงนั้นนะครับ ก็คือจบโอเคครับผม โอเคครับผม จากนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกระบวนการการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ ตัวนี้ของเป็น M70 นะครับ แล้วก็น้ำมัน กรองเปียกนะครับกรองอากาศเนาะ ทีนี้แล้วก็พอเราเสร็จแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ สักประมาณ 5 นาทีนะครับรันเครื่องทิ้งไว้เนาะ นะครับ ถ้าเรามันก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ เปลี่ยนไม่ยาก เราไปจ้างช่างเขาแล้วก็มีค่าแรงช่างนะครับ รอบต่อไป ผมจะพาเปลี่ยนน้ำมัน UDT นะครับ UDT ก็คือ น้ำมันเฟือง น้ำมันเกียร์ไฮดรอลิก น้ำมันพวงมาลัย power นะครับ <coughs> เป็น ตัวเดียวกันเลยคือน้ำมัน UDT ตัวนี้นะครับผม ใช้ทั้งหมด 60 กว่าลิตร เยอะเหมือนกันนะฮะ เป็นรอบหน้านะครับผมรอบนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวสตาร์ทน้ำมัน สตาร์ทรถเพื่อรันน้ำมันเครื่องกันแป๊บหนึ่งนะครับทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาที นะฮะ แต่ว่ารุ่นนี้ทำมายากหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้กรอง อันนี้อยู่ข้างใต้นู้นนะครับ ออกยากมากเลยนะครับ